สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เราจะมาทำเซอร์ไพรส์ให้แม่ค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ นี่ค่ะของที่จะไปเซอร์ไพรส์ให้แม่นะคะ เป็นเข็มกลัดวันแม่ค่ะ นี่ค่ะ มามีค่ะ
คะ
หนูมีอะไรจะให้ค่ะ
อะไรคะ
เป็นของขวัญเซอร์ไพรส์นะ
คืออะไร
เอาไว้คิดว่ามันคืออะไร
ไม่รู้ค่ะ
นี่หลับตาก่อนค่ะ หลับตาดีๆนะ
อะไร มือน้อยๆนี่
โอเค
ไหนคะโอ้โหน่ารักจังเลยค่ะอะไรเนี่ยอ๋อเข็มกลัดพอดีเลยเดี๋ยวมีเอาไปใส่แบบกับชุดแบบ
มิโชว์ให้กล้องดูหน่อยค่ะ
ฟ้า ไหนกล้องอยู่ไหนคะ
นั่นนั่น
เอ้า พ่อเอากล้องมาติดตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย <laughs> ขอบคุณนะคะรักหนูนะคะ อืมรักหนูนะคะ อืมพอดีเลยเดี๋ยวมีจะเก็บไว้ไว้ติดกับเสื้อฟ้า
ขอให้หมามีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยได้พอสอสอเร็วๆนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะขอให้ลูกมีแต่ อะไรดี <laughs> อวยพรกันทุกวันขอให้ลูกพบเจอแต่ความดีสุขภาพแข็งแรงนะคะพบเจอแต่ความดีคนดีๆเหตุการณ์ดีๆและสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตลูกนะคะ
ขอบคุณค่ะ
รักหนูนะคะ
<laughs>